CRV Gen สี่ Minor Change นะครับ คันนี้ตัว สองจุดศูนย์ รุ่น E นะครับ เป็นรถขับ สี่ นะ ห้า ที่นั่งนะครับ ใครอยากได้รถ เอส ยู วี ไว้ใช้งานนะครับ รถครอบครัวแบบนี้นะฮะผ่อน เก้าพัน นะครับ มาเลยนะ ผมแนะนำถ้าเกิดว่ามีงบประมาณนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ได้รถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ไปใช้งานและที่สำคัญคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ เครื่องยนต์เป็น สองพัน อ่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะพี่นะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวพามาดูทั้งหมดนะครับก่อนปรับสภาพว่าสวยเดิมแค่ไหนนะครับสำหรับคันนี้ฟังก์ชันออปชันเรียกได้ว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับจอกลางเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับผมคันนี้ตัวเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับใครอยากได้ CRV ไว้ใช้งานนะคันนี้เป็นตัว Gen สี่ Minor Change ปี สองพันสิบห้านะครับเรทผ่อนเนี่ย เก้าพัน ฝากเอาไว้ด้วยนะครับพี่ๆใครที่มองหาอยู่นะรถครอบครัวเรทผ่อนเนี่ยเหมือนอีโคคาร์เลยนะฮะฝากเข้ามารับชมในคลิปนี้ด้วยรายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับตามเข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ honda นะครับอยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะฮะวันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถครอบครัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะคันนี้เป็น Honda CRV นะครับ Gen สี่ Minor Change นะครับคันนี้ขับ สี่ ห้า ที่นั่งราคาเนี่ยบอกเลยว่าเหมือน Eco Car มากนะฮะราคาเหมือน Eco Car แต่ว่าได้รถครอบครัวรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ไปใช้งานคันนี้เป็นรุ่นย่อยตัว สองจุดศูนย์ รุ่น E นะครับรถปี สิบห้า ไมล์แสนหกราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน คันนี้เนี่ยผ่อน เก้าพัน นะครับผ่อน เก้าพัน ราคาเหมือน Eco Car นะครับได้ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ไปใช้สำหรับใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับแต่ว่างบประมาณไม่เยอะมากผมแนะนำเลยนะครับคันนี้ถ้าเกิดว่าจัดไฟแนนซ์นะพี่นะรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะครับออกรถคนเดียวจบแน่นอนนะครับทำงานเกินหนึ่งปีนะขออายุงานเกินหนึ่งปีรับเงินผ่านบัญชีนะครับตรงนี้ไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำนะครับถ้าเกิดพี่ๆยิ่งมีเครดิตนะครับผ่อนต่ำกว่านี้ได้อีกนะครับเดี๋ยวผมกดดอกเบี้ยลงให้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้รถครอบครัวนะครับหรือว่าเป็น CRV Gen สี่ Minor Change ตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนะครับแปะเบอร์ไว้ให้แล้วคันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ไฟหน้าติดเหลืองนิดนึงเดี๋ยวตรงนี้ขัดให้นะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับฝากเอาไว้ด้วยสำหรับ CRV Gen สี่ สองจุดศูนย์ รุ่น E คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับผ่อน เก้าพัน อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเลยสำหรับไฟหน้าเนี่ย ได้มาเป็นงานแบบ Multi Reflector นะครับสำหรับตัว Minor Change เนี่ยจะมีไฟ Daytime Running Light มาแล้วนะครับอยู่ด้านในโครมเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมติดเครื่องแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับสำหรับตัวไฟ Daylight ของตัว Minor Change นะครับตัวกันชนด้านหน้าก็ดีไซน์ใหม่นะสำหรับตัว Minor Change นะฮะก็จะมีโครเมียมเข้ามาตัดด้วยแล้วก็คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเรียบร้อยติดตั้งมาจากโรงงานนะครับบอดี้สีขาวสวยเดิมนะครับผิวพรรณแบบนี้ก่อนปรับสภาพเดี๋ยวมีการขัดเคลือบสีแล้วก็สปาภายในให้นะพี่นะตรงนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาในตัวแบบนี้เป็น แอล อี ดี ด้านในนะครับ กระจก part เดิมรอบคันนะครับ Honda เอ จี ซี นะครับอ่า จากโรงงาน เอ จี ซี รอบคันนะไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะครับ มาดูตัวล้อกันหน่อยดีกว่านะฮะดูโยงโยงบึกบึกบึนบึนนิดนึงสำหรับ ซี อาร์ วี นะครับ ยางเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่นะเพราะว่ายางรัดมามันเป็นปีสิบเก้าเนาะตรงนี้อ๋อปียี่สิบเอ็ดอ่ะยางปียี่สิบเอ็ดก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะตรงนี้ก็ข้ามไปเลยนะฮะ มาดูตัวซีรีส์ยางกันหน่อยดีกว่าที่ใส่กันอยู่ที่รัดอยู่เป็นสองสองห้าหกห้านะครับแม็กเป็นขอบสิบเจ็ดก็ซีรีส์ยางนี้ขับขี่นุ่มนวลชวนฝันแน่นอนนะครับโครงสร้างด้านในมาดูกันหน่อยนะครับนี่ รอยแต้มนะครับรอยทางมะพร้าวต่างๆแล้วก็ตัวสปริงเนี่ยยังมีรอยแต้ม คิว ซี โรงงานให้เห็นอยู่นะครับเดิมๆแห้งๆไม่มีร่องรอยรั่วซึมนะครับช่วงล่างบอกเลยว่ายังตึงเปรี้ยอยู่สำหรับคันนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับได้ ซี อาร์ วี Gen สี่ Minor Change ไปใช้งานมือเปิดประตูมาเป็นแบบโครเมียมนะครับมีปุ่ม Smart Entry มานะครับสามารถปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถ ผ่านมือเปิดประตูได้เลยทั้งสองข้างนะครับฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะฮะในส่วนของด้านในเนี่ยเบาะไฟฟ้าจะได้มาแค่ตัวเดียวนะครับได้มาแค่ตัวเดียวของฝั่งคนขับแต่ว่าก็เป็นเบาะหนังนะสวยๆแบบนี้นะครับเดิมๆเลย นะฮะภายในเดิมๆรายละเอียดด้านในรอสักครู่หนึ่งนะครับมาดูแผงประตูกันก่อนดีกว่านะครับแผงประตูก็ วัสดุ พักแขนพักศอกหุ้มหนังมานะครับรวมถึงด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับหุ้มหนังมา คันนี้เนี่ยติดฟิล์มลามิน่ามาด้วยนะพี่นะอ่าติดฟิล์มลามิน่ามาให้ด้วยอ่าเดี๋ยวมาไล่โครงสร้างกันสักนิดหนึ่ง เพิ่งเข้ามาวันแรกนะครับอาจจะ เรื่องของความสะอาดอาจจะยังไม่มีนะครับขออภัยด้วยนะครับแต่อยากจะพาพี่ๆมาดูก่อนเผื่อใครที่มองหารถครอบครัวนะฮะหรือว่ารถขับสี่อะไรแบบนี้ไว้ใช้งานอยากแบบได้ราคาเบาๆก็ Gen สี่ Minor Change ผมแนะนำเลยนะแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ด้วยนะฮะ อาร์ สิบ อาร์ ยี่สิบ นะ อาร์ ยี่สิบ เอ นะฮะรหัสเครื่องยนต์ หัวน็อตต่างๆนะครับแล้วก็กรอนประตู สวยเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจนะฮะอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาหาผมได้นะครับเบอร์ด้านล่างแปะไว้ให้แล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า นะครับแอดไลน์มาได้เลยขอดูส่วนไหนเพิ่มเติมแจ้งเข้ามานะครับเดี๋ยวผมถ่ายส่งให้ บันไดนะครับติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับบันไดทางขึ้นลงตรงนี้ ด้านหลังมาดูสักนิดหนึ่ง แจ้งพี่ๆก่อนนะว่าอันนี้ก่อนปรับสภาพนะ ยังสวยแบบนี้นะฮะอาจจะมีรอยยับบ้างที่ตัวเบาะนะฮะรอยยับบ้างตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะทุกอย่างนะครับอันนี้รถยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ห้าที่นั่งนะฮะผู้โดยสารตอนหลังก็สเปซพื้นที่ต่างๆค่อนข้าง เยอะนะฮะนั่งสบายแน่นอนแอร์หลังมีมาให้ด้วยนะครับด้านบนเพดานก็ สวยสะอาดนะครับไม่ได้มีรอยเจิมนะฮะไม่ได้มีรอยเจิมอ่าสวยๆแบบนี้ ล้อหลังนะครับก็สเปคเดียวกับล้อหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นขอบแม็กนะครับซีรีส์ยางเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ได้มาเป็นดิสเบรกเช่นกันด้วยในส่วนของช่วงล่างหรือว่า โครงสร้างด้านในของด้านหลังให้พี่ๆดูนิดหนึ่งนะครับสวยเดิมแบบนี้ <coughs> ถัดมาเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับมาดูด้านท้ายกันหน่อย ด้านท้ายเนี่ยจะมีตัวสปอยเลอร์มาเดิมโรงงานนะครับติดมาแบบนี้แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สาม built-in อยู่ด้านบนนะครับตัวเสารับสัญญาณมาเป็นแบบ shark fin นะด้านบนนะครับอันนี้ติดตั้งน่าจะติดตั้งเพิ่มมานะสำหรับ shark fin ด้านบนนะครับด้านหลังก็จะเห็นว่ามีแบตที่เป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับก็ โฟร์ wheel drive นั่นเองนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแบตที่เป็น ซี อาร์ วี อยู่ครบเลยนะครับ คันนี้เนี่ยมีติดจอกลางใหม่มานะครับพร้อมกับกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับอ่ะมาดูช่องเก็บสัมภาระกันหน่อยดีกว่าด้านหลังคันนี้มาเป็นห้าที่นั่งก็ทำให้ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะฮะเก็บของได้เยอะมากนะครับเหมาะกับเป็นรถครอบครัวนะฮะหรือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ใครอยากได้ไปใช้งาน สี่แสน นะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ได้ ซี อาร์ วี ไปใช้งานแล้วนะครับหรือว่าถ้าอยากซื้อเงินผ่อนนะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็ผ่อน เก้าพัน นะครับผ่อน เก้าพัน อ่ะผมไล่ดู โครงสร้างให้นะครับสวยๆแบบนี้ เผื่อพี่ๆท่านใดนะไม่สะดวกเดินทางมานะครับก็สามารถดูคลิปผมคลิปนี้เนี่ยประกอบการตัดสินใจได้นะครับหรือถ้าเกิดว่า อยู่เขตกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลผมแนะนำนะครับเดินทางมาดูรถเองดีกว่านะครับมาไม่ไกลมากนะรถจอดอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับซอยเสรีไทยก็ add ไลน์มาก็ได้ผมส่ง location ให้นะครับเบอร์ผมแปะไว้ให้แล้วที่ด้านล่างนะครับตัวเบาะให้ดูเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งไม่มีปริแตกขาดนะครับเดี๋ยวจะเก็บงานให้นะครับบางส่วนเพื่อความสวยงามก่อนส่งมอบนะครับมีขัดเคลือบสีสปาภายในต่างๆให้ครบเลยนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้กันสักนิดนึงก่อนจะไปดูภายในตัวรถกันนะครับสติ๊กเกอร์ลมยางต่างๆก็อยู่ครบเบาะคนขับเนี่ยได้มาเป็นเบาะไฟฟ้านะครับมีด้านหลังด้วยนะตรงนี้นะครับมีด้านหลังมาให้ด้วยแผงประตู ฝั่งคนขับนะครับกระจกเนี่ยไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับนะครับปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้าแล้วก็มือเปิดโครเมียม ฟังก์ชันตรงนี้จะมีเป็น Econ Mode นะครับ Traction Control มาให้พวงมาลัยเนี่ยให้มาครบเลยนะครับมีตัว Cruise Control แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะพวงมาลัยมาเป็นแบบ multifunction นะครับแล้วก็วัสดุพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังมานะครับคันนี้ปุ่ม Start Push Start มีมาให้แล้วนะครับกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless ผมขึ้นตัวรถก่อน ปึ๊บ กุญแจได้เป็นแบบ Smart Keyless แล้วนะฮะสำหรับคันนี้มีปุ่ม Start มาให้นี่ อ่าเดี๋ยวผมติดเครื่องเลยนะฮะ เลขไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กิโลนะครับดีไซน์ม่านวัดเลนไมล์ก็ประมาณนี้นะพี่นะ ไฟหน้ากับปัดน้ำฝนยังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับคันนี้รถปีสิบห้า ภาพรวมคอนโซลด้านหน้าเดี๋ยวผมถอยเบาะนิดนึงคันนี้เนี่ยที่ผมแจ้งไปมีเปลี่ยนจอกลางมานะฮะเจ้าของเดิมเปลี่ยนจอกลางมาให้เรียบร้อยเชื่อมต่อมือถือนะครับแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับต่ออินเทอร์เน็ตต่างๆเข้า YouTube ได้เลยคันนี้ติดมาให้เรียบร้อยอ่าแล้วก็จอ เอ็ม ไอ ดี นะครับอันนี้เดิมจากโรงงานก็ ปกติจอนี้เนี่ยใช้ไปนานๆนะจะเริ่มซีดเซียวนะแต่ว่าจอนี้ยังคมชัดอยู่เลยนะครับยังคมชัดอยู่เลยสำหรับจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้ กล้องถอยมีมานะครับ ติดมาพร้อมกับตัวหน้าจอกลางนี้ กล้องถอยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ มี guideline มาให้ด้วยนะฮะ ตัวแอร์เนี่ยได้มาเป็นแบบ auto นะครับ เป็นแบบ Dual Channel ด้วยปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็คันนี้แอร์หลังมีมาให้เนาะ ก็จะมีแอร์หลังมาต่างๆ ครบเลย ตัวคอนโซลกลางตรงนี้มี power outlet มาให้นะพี่นะหนึ่งพอร์ตนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของค่อนข้างเยอะเพราะว่าเกียร์เขาอยู่ด้านบนสำหรับ ซี อาร์ วี นะครับ ที่พักแขนก็หุ้มหนังมานะฮะด้านในนี้มีพอร์ต ยู เอส บี สอง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อีกหนึ่ง power outlet อีกหนึ่งนะครับ ให้มาครบเลย ภาพรวมภายในเนี่ย ผมเออมองว่าแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยใหม่เอี่ยมนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเอ๊บเดี๋ยวเปิดเปิดห้องเครื่องก่อนนะ
ได้อะไรอ่ะไม่ได้หรอก
อ่ะมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะฮะตอนนี้ผมติดเครื่องเรียบร้อยแล้วผมเปิดตัวไฟ daylight ให้พี่ดูนะครับ ตัว Minor Change เนี่ยจะมีไฟ daylight มาแบบนี้นะครับ ถ้า Gen สี่ ตัวแรกจะไม่มีไฟ daytime มานะพี่นะ แบบนี้นะครับ ตัว Minor Change ก็หน้าตาหล่อเหลาขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านหน้ากันหน่อยดีกว่านะครับ ฝากระโปรงนะครับ เดิมๆสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะครับ แล้วก็แผ่นกันความร้อนสภาพพร้อมใช้แบบนี้นะฮะฝาหน้าฝาเดิมนะครับติดเครื่องเปิดแอร์ไว้เรียบร้อยนะฮะพี่ๆก็ลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องยนต์ อาร์ ยี่สิบ เอ ตัวคานหม้อน้ำด้านหน้า ตรงๆแบบนี้นะครับรอยสปอตชัดเจน ให้ดูโครงสร้างต่างๆ ด้านหน้ารวมไปถึงตัวเบ้าโช้คนะครับ รอยสปอตอยู่ครบฝากไว้ด้วยนะฮะใครที่สนใจนะครับ มองหาตัวรถครอบครัวไว้ใช้งานอยากผ่อนสบายๆนะครับ Gen สี่ Minor Change ถือว่าตอบโจทย์นะคันนี้ผมฝากไว้ด้วยสำหรับ Honda CRV นะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น E ปี สองพันสิบห้า คันนี้ ราคาค่าตัว สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ รถปี สิบห้า ผ่อน เก้าพัน ใครสนใจติดต่อมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ